พูดถึงดวงชะตาของคนเรานั้นแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันบางคนก็ดวงดีบางคนก็ดวงไม่ดี ก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาจะนำพาให้ตัวของเรานั้น ประสบพบกับในสิ่งแต่ละอย่างนั้นไม่เหมือนกัน บางทีบางครั้งนั้นก็มีความสุขบางทีบางครั้งนั้นก็มีความทุกข์เกิดขึ้นมาก็ได้เปรียบเสมือนสายน้ำในคงคาบางทีบางครั้งก็ไหลขึ้นบางทีบางครั้งก็ไหลลงหมุนเวียนไป ก็เปรียบเสมือนกับชีวิตคนเราชาวราศีมีนในช่วงนี้บางทีบางครั้งก็มีโอกาสดีบางทีบางครั้งดวงชะตาก็อาภัพอับโชคก็มีในช่วงนี้เราจะมาพูดถึงในครั้งก่อนนั้นในครั้งก่อนที่เราอายุได้ สิบหก สิบเจ็ด ในช่วงนั้นก็รู้สึกว่าชีวิตของเราลำบากมากในช่วงนั้นจะทำอะไรก็ติดขัดจะหางานทำก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง การเงินการทองในช่วงนั้นก็ มีใช้จ่ายบางทีก็มีบางทีบางครั้งนั้น ก็ชักหน้าไม่ถึงหลังบางทีบางครั้งนั้นเราจะต้องไปขอหยิบขอยืมคนอื่นมาอีกก็เป็นไปได้ในช่วงของอายุ สิบหก สิบเจ็ด ในช่วงนั้น ชาวราศีมีนในช่วงนั้นก็ถือว่าบุพเพสันนิวาสสร้างสรรค์เรามา เกิดมีความลำบากก็มีมากมายบางคนก็มีความสุขแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนก็มีความสุข <coughs> อยู่ในกองเงินกองทองจะทำอะไรก็มีคนยกย่องและก็สรรเสริญและเทิดทูนอีกต่างหากเหมือนกับว่าดวงชะตาในแต่ละคนนั้นที่สร้างสรรค์ทำกันมาไม่เหมือนกัน บางทีบางครั้งบางคนนั้นก็ตกอับอาภัพสิ้นดีจะกินก็แทบจะไม่มีจะไปไหนทีก็มีแต่คนคอยรังเกียจรังชังไม่เหมือนกับบางคนบางคนที่เขาทำมาดีจะไปทางเหนือทางใต้ก็มีคนคอยสนใจและให้กำลังใจเขาในช่วงนั้นในช่วงอายุที่ สิบหก สิบเจ็ด ท่านเคยสังเกตตัวเราไหมในช่วงนั้นบางทีบางครั้งนั้นเราไปชอบใครหรือว่าเราไปติดสาวติดหนุ่มในช่วงนั้นก็ผิดหวังก็มีในช่วงนั้นเราจะไปเอ่ยปากบอกรักกับใคร ในช่วงนั้นเขาก็จะไม่สนใจเราก็มีในช่วงนั้นแต่บางคนที่เขาดวงดีเขาก็มีคนมาจับจองไม่ว่าจะไปทางเหนือทางใต้ตัวเขานั่นเปรียบเสมือนกับมีเสน่ห์ในตัวมีคนคอยถามถึงมีคนคอยติดตามมีคนให้กำลังใจเขาในช่วงของอายุ สิบหก สิบเจ็ด ในช่วงนั้น แต่พอพอมาถึงในช่วง ยี่สิบ ขึ้นไปแล้วพ้นจากการเกณฑ์ทหารเสร็จสรรพเรียบร้อยในช่วงนี้ดวงชะตาของชาวราศีมีนก็เริ่มดีขึ้นในช่วงนี้จะมีใช้มีสอยจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จการงาน เรามาพูดถึงในเรื่องของการงานในช่วงของ ยี่สิบเอ็ด ไปแล้วในช่วงอายุของเรา ยี่สิบเอ็ด ไปแล้วก็จะมีงานที่ดีท่านจะไปสมัครงานอะไรก็จะเป็นผลดีทั้งนั้นท่านไปสมัครไม่ว่าจะเป็นโรงงานหรือว่าเป็นงานเกี่ยวกับรับราชการท่านก็จะได้งานที่ดีถ้าหากว่าท่านรอคอยหรือจะเป็นการสอบสำรองสำอะไรนี่ท่านก็จะได้เป็นตัวจริงในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะมีโอกาสดีในช่วงของอายุสิบอ่ายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองในช่วงนี้ก็ถือว่าประสบการณ์เราก็มีมาในช่วงนี้การทำมาหากินก็มีความรุ่งโรจน์และโดดเด่นอีกต่างหากในเรื่องของการเงินการเงินเราก็มองทะลุปุโป่งมีช่องทางมีที่หากินหาเงินหาทองแบบง่ายดายตัวของเรายิ่งขยันเราก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาตัวเราในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีมีนจะไม่เดือดร้อนในช่วงนี้ในช่วงที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ในช่วงนี้ก็ถือว่าดีถ้าหากว่าใครมีคู่ครองในช่วงนี้หรือว่ามีคนรักก็จะดีจะอยู่เย็นเป็นสุขจะทำมาค้าขึ้นและก็จะมีการที่เรียกว่าเอาอกเอาใจกันดีในช่วงนี้การทำมาหากินการครองเรือนท่านก็เป็นผู้นำครอบครัวได้ดีในช่วงนี้ ก็ถือว่าชาวราศีมีนทุกท่านจะประสบกับความสำเร็จในช่วงนี้แต่ต่อมาพออายุเข้ากลางคนอายุสี่สิบหรือ สามสิบ สี่สิบ ในช่วงนี้ท่านก็จะมีความสุขจะมีงานการที่เรียกว่ายั่งยืนและถาวรจะมีเงินเดือนถ้าหากว่าทำงานเกี่ยวกับรับราชการอันนี้ท่านก็จะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดขึ้นไปอีกท่านจะมีเจ้านายรักและจะมีเจ้านายคอยเอาอกเอาใจท่าน บางท่านก็ได้เป็นใหญ่เป็นโตอีกแต่หากการงานก็ถือว่าเจริญดีรุ่งเรืองดีถ้าหากว่าบางท่านนั้นทำงานเกี่ยวกับการค้าขายก็จะเป็นผลสำเร็จที่ดีในช่วงของอายุของท่านอยู่ในระยะ สี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านเป็นคนที่ทำมาหากินกำลังบุกเบิกทำอะไรก็เป็นผลสำเร็จทั้งนั้นไม่ว่าจะเข้าหุ้นเข้าส่วน อะไรกับใครจะทำไร่ทำนาก็เป็นผลสำเร็จทั้งนั้นในช่วงนี้ท่านยิ่งขยัน ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดเวลาการทำมาหากินในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านไม่สะดุดไม่ฝืดไม่เคือง จะทำอะไรก็รุ่งโรจน์อยู่เสมอในช่วงนี้คนรักก็ดีเอาอกเอาใจทำอะไรก็เป็นที่ปรึกษาหารือ ให้ความสำคัญกับตัวเราอยู่เสมอในช่วงนี้ แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในช่วงของ เดือนสิงหาคมไปแล้วเข้าสู่เดือนกันยายนนี้ก็ให้ท่านระวังอาจจะมีการกระทบกระทั่งกับเพื่อนบ้านหรือว่าเพื่อนร่วมงานอันนี้ก็เป็นที่สำคัญอาจจะทำงานร่วมกันความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันบางทีบางท่านนั้นก็อาจจะเบื่อหน่ายกับการทำงานร่วมอาจจะแยกหรือว่าอาจจะหางานทำใหม่ก็มีในช่วงนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงการทำงานในช่วงของเดือนกันยายนนี้บางทีบางครั้งนั้นก็จะมีการสะดุดอยู่บ้างในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านทำงานเป็นงานส่วนตัวของท่านอันนี้จะมีความรุ่งโรจน์และจะมีความสดใสจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จอยู่เสมอการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าหากว่าท่านทำอะไรในช่วงนี้ ท่านจะลงทุนอะไรให้ท่านรีบตัดสินใจทำได้เลยจะเป็นผลที่ดีสำหรับชาวราศีมีนทุกท่าน ในช่วงนี้การเงินการทองก็ถือว่ามีใช้มีสอยไม่ขาดมือท่านยิ่งขยันท่านก็ยิ่งมีเงิน เข้ามาหาท่านหลายช่องทางในช่วงนี้การค้าขายจะเป็นการดีจะทำให้ตัวของท่านนั้นมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาเหลือกินเหลือใช้บางทีบางครั้งนั้นท่าน อาจจะต้องเอาไปเก็บหรือว่าต้องเอาไปขวากอีกต่างหากในช่วงนี้บางทีบางทีบางครั้งบางท่านบางคนนั้นก็อยากจะได้ของเอามาเป็นส่วนตัวของท่านอาจจะไปซื้อไร่ซื้อนาหรือว่าซื้อที่ซื้อทางอันนี้ก็จะเป็นผลสำเร็จอีกเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าในเรื่องการเงินการทองในช่วงนี้ท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอบางทีบางครั้งนั้นท่านอยากจะได้รถใหม่หรือว่าอาจจะได้บ้านหลังใหม่ก็เป็นไปได้ถ้าหากว่าท่านมีความประสงค์ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมีนอยู่ในจุดยืนที่ดีตั้งแต่ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ดวงชะตาของท่านนั้นจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีเปลี่ยนจากที่เราเคยที่เรียกว่าไม่มีแต่ต่อจากนี้ไปจะมีทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านได้สมดังใจที่ท่านนึกคิดและปรารถนาเข้าไว้ในช่วงนี้ในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรงานก่อสร้างก่อสร้างอะไรนี่ก็ถือว่าท่านทำได้และเป็นผลงานที่ดีสำหรับท่านอีกแต่หากท่านจะทำแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดังงานของท่านออกมาแต่ละชิ้นนั้นจะเป็นที่ยอมรับของสังคมทั่วไปบางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนท่านอีกในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเดือดร้อนในเรื่องการเงินการทองท่านก็ไปขอร้องกับคนข้างเคียงก็ได้หรือเพื่อนฝูงอาจจะมีมาเข้าร่วมเข้าหุ้นกับท่านอีกบางทีบางครั้งนั้นอาจจะมาเข้าหุ้นเข้าส่วนกับท่านเพราะว่าในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็เป็นผลสำเร็จอยู่แล้วจึงทำให้คนอยากจะเข้ามาร่วม ทำงานกับท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าความรักของท่านก็ดีสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วในช่วงนี้ก็จะประสบกับความสุขความเจริญอีกเช่นเดียวกันการทำมาหากินนั้นก็ถือว่าทะลุปรุโปร่งไม่มีการติดขัดอะไรไม่เหมือนกับในช่วงก่อนโน้นที่เล่ามาให้ฟังในช่วงก่อนนั้นแม้กระทั่งโชคลาภก็ไม่มีความรักก็มีคนเดินหนีถ้าหากว่าเราจะไปพูดไปคุยกับใครในช่วงนั้นเขาก็ถอนตัวออกหรือว่าหลบหนีเราพอเห็นเราเดินมาบางทีบางครั้งก็หลบกันวูบวาบวูบวาบจึงทำให้ตัวเรานั้นบางทีบางครั้งนั้นก็นึกน้อยใจนึกท้อแท้แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็อุตส่าห์บากบั่นขว้าควันจนมาถึงในช่วงนี้ในช่วงนี้จะเป็นผลสำเร็จดีสำหรับเราเราจะทำอะไรก็เป็นสิทธิ์ของเราแล้วก็จะมีความสุขจะมีคนคอยให้กำลังใจบางทีบางครั้งนั้นเราทำดีจนมีคนอิจฉาเราอีกต่างหากในช่วงนี้ในเรื่องการงานบางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีคู่แข่งเกิดขึ้นได้บางทีเราทำงานเกี่ยวกับในด้านก่อสร้างหรือว่าค้าขายอาจจะมีคนมาแอบแข่งขันกับตัวเราก็ได้บางทีบางครั้งให้ท่านระวัง เขาอาจจะอาจอาอาจจะแอบอ้างหรือว่าเอาชื่อเสียงของเราไปอีกก็ได้เราจะต้องระวังรัดกุมให้ดีในช่วงนี้ทำอะไรก็อย่าใจร้อนจะเป็นการดีค่อยพูดค่อยจาอีกต่างหากในช่วงนี้ สำหรับบ้านชิดติดกันหรือว่าร้านค้าติดชิดติดกันอันนี้ก็ให้ท่านระวัง จะทำอะไรก็เอาอกเอาใจกันบ้างอย่าหุนหันพลันแล่นเดี๋ยวอาจจะมีเรื่องมีราวกันก็ได้ในช่วงนี้ ชาวราศีมีนในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองของท่านจะหยิบจับอะไรให้ท่านรีบไขว่คว้าไว้ได้เลยในช่วงนี้บางทีบางท่านนั้นอาจจะเริ่มคิดที่จะลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนประเภทไหน ท่านให้ท่านนั้นได้รีบลงทุนได้เลยการทำมาหากินก็ถือว่าเป็นที่ดีของชาวราศีมีนในช่วงนี้ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับชมรับฟังกันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีมีชัยให้มีความสุขนึกคิดสิ่งไรให้ท่านได้ดังใจและปรารถนาให้ท่านอายุมั่นฝันยืนกันทุกคนครับ สวัสดี